เป็นวันเทศกาลปีใหม่ เป็นวันที่ 1 มกราคม 67 เพราะนั้นหลวงพ่อเองเป็นหลวงปู่หลวงตาของลูกของหลาน ขออำนวยอวยพรให้ลูกหลานจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขความเย็นใจ แล้วก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก อานุภาพบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ขออำนวยอวยพรให้กับลูกหลานทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญสุข ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ดวงตาเห็นธรรมในที่สุดทุกๆ ท่านทุกๆ คนด้วยเทอญ